สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกับผมนะพักเมอร์หนึ่งหรือ NGV 1นะครับ วันนี้เราก็จะมา ก็รู้แล้วนี่ ต้นคลิปอะ กูจะตั้งชื่อคลิปว่าอะไรดีนะ มองอีก มา รู้ไหมครับ ทำไมคนไทยถึงเรียกฝรั่ง ฟรานซ์ หรือฝรั่ง ฟรานซ์ เป็นฝรั่งเศส เพราะว่าคนไทยหูแว่วนะครับ โอ้โห ฟรานซ์ก็คือฟรานซ์ ฟรานซ์ ฝรั่งนะครับ โอเค แล้วเศสก็ ฝรั่งเศส <laughs> ฝรั่งเศส แล้วก็รอประเทศอะไรอีก ญี่ปุ่น ก็เหมือนประเทศจีนนะ ญี่ปุ่นนะ ญี่ปุ่น คนไทยหูแว่ว ฟังจากจีนนะครับ โอ้โห English ก็ด้วย English คนไทยก็หูแว่วก็เป็นอังกฤษ <laughs> ทำไมต้องทำหน้าแบบอย่างนี้ด้วย ตลกอ่ะ ท่านผู้ชมครับ โห ลูกมะเขือใหญ่ๆ โอ้โห สวัสดีครับ โอ้โห แป๊บหนึ่ง อันต่อไปก็คือประเทศเกาหลีนะครับ Korea ใช่ไหม Korea Korea <laughs> เกาหลี คนไทยฟังกันฟังไปฟังมาก็กลายเป็นเกาหลี เกาหลี เกาหลี เพราะคนไทยบอกว่ามันเรียบง่ายดี โอ้โห เรียบง่ายเพราะว่ามึงพูดผิดนั่นแหละ เปลี่ยนสถานที่ไป ต้นเลมอน <laughs> สถานที่ใหม่ ผมจะ <laughs> บอกท่านผู้ชมว่า คำใหม่นั่นก็คือคำว่าประเทศอะไรวะนะ แป๊บนึง ผมคิดว่าผมโดนยุงกัด ฟึบ โอ้ โดนยุงกัด ขอกลับไปก่อนเด้อ ฟึบ ท่านผู้ชมครับ วันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ เอ้า บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe นะครับ ฟึบ